ซีรีส์อุลตร้าแมนออกอากาศทางสถานี TBS ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม คริสตศักราช 1966 ไปจนถึงวันที่ 9 เมษายน คริสตศักราช 1967 เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็เจอกับดวงไฟสองดวงที่กำลังมาที่โลก ตัดมาที่โลกเนี่ยเราก็ได้เจอกับ คุณมุรามาสึกำลังบอกฮายาตะอยู่เลยว่ามันมี ดวงไฟสองดวงนะ ช่วยไปจัดการให้หน่อย เอาเฮ้ย ฮายาตะก็โดนชนยานไปว่ะแล้วเขาก็ตายเลยว่ะ ไอ้ดวงไฟดวงนั้นเนี่ยก็ได้ห้อมล้อมเขาไว้แล้วก็ลอยไปเลยว่ะแล้วมนุษย์ต่างดาวคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาว่ะ ฉันคือมนุษย์ต่างดาวแห่งเนบิวลา M78 ฉันคืออุลตร้าแมน เป็นใครกูก็ไม่สนอะแต่มึงชนกู ต้องขอโทษด้วย รับสิ่งนี้ไปนะ นี่มันคืออะไรอะ กระบอกไฟฉาย เอ้ยไม่ใช่มันคือเบต้าแคปซูล แล้วดวงไฟดวงนั้นมันก็ระเบิดว่ะชาวบ้านนี่ตกตะลึงเลยหน่วยวิทยาเนี่ยก็ต้องออกปฏิบัติการแล้วว่ะ เฮ้ยมันเลี้ยงกุมารเปล่าวะ ตัดมาที่ฐานเนี่ยก็ได้เจอหญิงคนหนึ่งว่ะ แล้วคุณฮายาตะยังไม่ตายว่ะ ฝากซื้อเรือดำน้ำของตู่ให้ฉันด้วย ทีนี้เนี่ยเขาก็ได้อยู่ในเรือดำน้ำแล้วว่ะแล้วเขาก็ได้โจมตีสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมันก็ร้องแอะแอะแอะ หน่วยวิทยาก็โจมตีว่ะ โจมตีใส่ไปเรื่อยๆจนยานตกเลยว่ะ สัตว์ประหลาดแม่งก็ซ้ำว่ะพ่นไฟออกไป ไม่ได้การละ เขาก็ขึ้นมาว่ะแล้วก็ ถือกระบอกไฟฉาย แล้วก็แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนว่ะ หน้านี่เบี้ยวมาเลย ถึงแม้จะหน้าเบี้ยวเนี่ยตัวอุลตร้าแมนเขาก็แบบเก่งมากเลยว่ะเจ็บมือเล็กน้อย อุลตร้าแมนก็ยิงลำแสงออกไปว่ะ และทีนี้ฮายาตะก็วิ่งมาเลยว่ะ ทุกคนก็ต่างดีใจว่ะ ฮายาตะยังไม่ตาย แต่คือแม่งไม่สงสัยกันเลยว่าแม่งไปไหนมา เรามาดูสมาชิกในหน่วยวิทยากันบ้างดีกว่า ว่ามีใครบ้าง หัวหน้าหน่วยมุรามาสึฟูจิมานะ อาราชิไดสุเกะ อิเดะมัตสึฮิโร่ ฟูจิอากิโกะ และชินฮายาตะ อุลตร้าแมนของเรา ฮิซึโนะอิซามุ เด็กชายวัย 11 ปี ข้อมูลจำเพาะของอุลตร้าแมน ความสูง 40 เมตร อายุ 20,000 ปี น้ำหนัก 35,000 ตัน สถานที่กำเนิดอาณาจักรแห่งแสงในเนบิวลา M78 หรือดาวอุลตร้า อุปกรณ์แปลงร่างเบต้าแคปซูล ซึ่งอุลตร้าแมนจะมี3 type ด้วยกัน Type A หน้าตาก็จะดูบูดๆเบี้ยวๆหน้าตา ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ Type B ก็จะเป็นหน้าที่หล่อขึ้นมาหน่อยดูเท่ขึ้นมา Type C ก็จะเป็นหน้าที่โผล่มาช่วงท้ายๆ แล้วก็ดูดีกว่า Type B ขึ้นมานั่นเอง หลังจากที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยกำลังจะโจมตีโลกแล้วล่ะ แต่มันคงไม่มาญี่ปุ่นหรอกมั้ง เอาชิบหายแต่ว่ามันมาญี่ปุ่นว่ะ หน่วยวิทยาเลยต้องออกปฏิบัติการเลย ด็อกเตอร์นี่ก็ออกไปด้วยว่ะ แล้วก็โดนบีบคอ แล้วก็ ตายว่ะ หน่วยวิทยานี่ก็ออกปฏิบัติการแล้วว่ะ แล้วก็โจมตีใส่ยานของมนุษย์ต่างดาวว่ะ ตัดภาพมาที่ฐานเนี่ย โอ้ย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  แล้วก็โดนนวดไปอีกคนนึงว่ะ แล้วก็ตายเลยว่ะ ด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้เสกอาวุธขึ้นมาแล้วก็พังฐานหมดเลยว่ะ อาราชิเนี่ยเขาไม่ยอมเลยว่ะ เขาเลยทำการสกัดขาไปหนึ่งที แล้วทีนี้เนี่ยเขา ก็ได้เปิดเผยตัวตนว่าเขาเป็น มนุษย์ดาวเซตตอน ฮายาตะยิงมัน แล้วทีนี้เนี่ยยานก็ได้โป่งเป็นลูกโป่งเลยว่ะ แล้วมันก็ระเบิดกลายเป็นเซตตอนว่ะ โอเคหัวหน้าหนีก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน แล้วอุลตร้าแมนมันก็ไปต่อสู้ว่ะ แต่เซตตอนเนี่ยมันแข็งแกร่งว่ะ อุลตร้าแมนเนี่ยสู้ไม่ได้เลย เซตตอนเนี่ยมันปล่อยลำแสงกลับว่ะ แล้วอุลตร้าแมนก็ ตายเลยว่ะ ตัดภาพมาเสือกนอนหงาย เซตตอนน่าจะจัดท่าให้ว่ะ และทีนี้เนี่ยด็อกเตอร์ก็มาว่ะอาวุธชิ้นนี้มันสามารถปราบเซตตอนได้นะ จริงเลยเนี่ย ไม่จริงไม่จริง และทีนี้เนี่ย อ่ะเล็งเป้าดีๆยิงไป ตูม แล้วเหลือแต่เศษโฟมตกลงมา และทีนี้เนี่ยดวงไฟสีแดงก็ได้รับตัวอุลตร้าแมนไป เขาได้เห็นภาพของอุลตร้าแมนโซฟี่ว่ะ ซึ่งเขาจะแบ่งชีวิตให้กับฮายาตะแล้วก็อุลตร้าแมนว่ะ ซึ่งเราก็ได้รู้ว่าโซฟี่เนี่ยก็คือพี่ของอุลตร้าแมนนั่นเอง อ่ะ รับพลังของฉันไป ปีด แล้วก็เกิดภาพ reverse ฮายาตะเนี่ยก็ได้ยืนอยู่ทุ่งๆว่ะ เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันจำอะไรไม่ได้เลย บ๊ายบายอุลตร้าแมน ไว้พบกันไหนนะ